เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามีตำหนินะครับผม จะมาขายให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับผมก็เหมือนคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผมสินค้ามีตำหนินิดๆหน่อยๆแล้วผมจะขายให้ราคาถูกๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ใครดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีสินค้าใหม่ๆนะครับมาแจกหรือมาขายราคาถูกๆให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสินค้ามีตำหนิจะได้ไม่พลาดกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่งบน้อยหรือ ต้องการอยากได้ราคาถูกๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับว่าตำหนิมีตรงไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น Bushnell นะครับผม สามขีดเก้าคูณสี่สิบ อี จี นะครับตัวนี้จะมีไฟนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับปรับได้นะครับผม สามถึงเก้า เท่านะครับของสายตานะครับระยะมองก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับสิบเมตรถึงแปดสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม การปรับก็จะเป็นแบบปรับในนะครับปรับในก็เปิดฝาก่อนนะครับเปิดฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนปรับได้เลยนะครับใช้มือหมุนปรับได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับปรับเสร็จก็ปิดไว้ที่เดิมนะครับ อ่ะโอเค ตัวนี้นะครับไฟนะครับเส้นเล็งปกติหมดนะครับผมมีสีแดงกับสีเขียวอ่าปรับได้ห้าระดับหรือห้า step นะครับผม หน้าเลนส์จะอยู่ที่สี่สิบมิลท่อจะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับเส้นเล็งก็จะลักษณะดังภาพนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับเส้นเล็งจะมีสเกลนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับสินค้าตัวนี้นะครับใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ติดปืนอัดลมนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองได้สบายมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม แต่ว่านะครับตัวนี้มันไม่มีฝากระดกนะครับฝากระดกมัน ทางโรงงานน่าจะลืมใส่มานะครับตำหนิมีแค่ตรงนี้นะครับไฟเปิดติดปกติหมดนะครับผมผมเช็คแล้วนะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาปกติหมดนะครับผมแต่ตำหนิตรงที่ไม่มีฝากระดกนะครับจากปกติจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะขายแค่ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งฟรีนะครับอ่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับตัวแรกนะครับ ผ่านไปนะครับ ก็จะแถมนะครับผม ขาจับรางให้นะครับผมแถมให้อยู่นะครับขาจับรางนะครับสำหรับตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็น Minox นะครับผมตัวนี้เป็นตัวหายากอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของแท้นะครับผมนี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับ นี่นะครับ Minox มันจะเขียนติดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม อ่ะโอเค ดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาเคลมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ผมก็ ไม่มีเวลาซ่อมด้วยนะครับ ก็มันจะแถมนะครับฝายางยืดหัวท้ายนะครับผมเป็นซิลิโคนนะครับทนๆนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ แถมให้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกล้องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับจะเป็นท่อใหญ่นะครับผมราคาขายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สามพัน ต้นๆนะครับตัวนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับผมจะหันราคาแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นสินค้ามีตำหนินะครับลูกค้าส่งมาเคลมส่งมาซ่อมนะครับผมก็จะขายถูกๆให้นะครับไม่มีเวลาซ่อมนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับ ผมเช็คเส้นเล็งหมดแล้วนะครับเส้นเล็งใช้งานปกตินะครับปรับบนล่างซ้ายขวาปกติหมดนะครับโดยใช้ เครื่อง คิว ซี นะครับจากโรงงานนะครับผมเช็คดูนะครับตัวนี้จะซูมได้นะครับสามเท่านะครับถึง สิบห้าเท่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเลข serial number บอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะปรับหลาข้างนะครับเพื่อนๆพี่นะครับการปรับหลาก็ปกติดีนะครับผมตัวนี้หน้าเลนส์จะใหญ่นะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่ห้าสิบหกมิลนะครับผม มุมมองกว้างมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ด้านหลังก็ปรับสายตาได้นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเลนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่ะนี่นะครับเส้นเลนก็ลักษณะดังภาพนะครับ กระจกใสเจ๋วอยู่แล้วนะครับสำหรับกล้อง Minox นะครับผมท่านไหนที่เคยใช้นะครับก็จะรู้ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับตำหนิอยู่ที่ตรงไหนล่ะครับ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับลูกค้ารับไปนะครับไฟเปิดไม่ติดนะครับผมลูกค้าก็ไม่สบายใจนะเพราะค้าขายให้ก็ไม่อยากให้ได้ของมีตำหนิไปนะครับก็เลยบอกให้ส่งมาเคลมนะครับผมแล้วทีนี้ผมไม่มีเวลาซ่อมนะครับผมก็จะขายนะครับจากราคานะครับ สามพัน ต้นๆนะครับ วันนี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย พอนะครับท่านไหนที่ซ่อมเป็นหรือไม่ซีเรียสเรื่องไฟเปิดไม่ติดนะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับผมสินค้ามีตำหนิหรือสินค้านะครับผม หลุด คิว ซี นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ